เมื่อผู้บริหารปลอมตัวเป็นนักศึกษาใหม่ไปปฐมนิเทศที่มอราชมงคลกรุงเทพเป็นยังไงไปดูกัน เริ่มต้นจากการตีเนียนๆไปลงทะเบียน แล้วเขียนป้ายชื่อให้เรียบร้อย จากนั้นเริ่มเดินทางไปขึ้นรถบัสเป็นเหมือนปกติ ต่อด้วยการทำตัวเนียนๆเทียบเคียงวัยรุ่น เล่นกิจกรรมนันทนาการบนรถ เพื่อให้เพื่อนๆคลายความสงสัยและคลายความกังวล แต่ดูจากสถานการณ์แล้วนั้น น่าจะเป็นคนที่สนุกสุดบนรถเลยก็ว่าได้ จากนั้นเก็บสัมภาระนอนร่วมกับเพื่อน แล้วไปต่อกับกิจกรรมถึงแม้เราจะยุกยิกไปบ้าง แต่ก็เต็มไปด้วยความตั้งใจ ฝึก ฝึก และก็ฝึกอย่างดี ให้ความร่วมมือประหนึ่งเป็นนักศึกษาใหม่ ต่อด้วยการทำกิจกรรมนันทนาการที่เด็กวัยรุ่นถนัด แต่ดูแล้วท่าน เออเออก็น่าจะถนัดอยู่นะ เต้นใหญ่ เต้นเข้าไป สนุกสุดแล้วนะดูดิ โอ้ตายตายตายสภาพ ท่านก็ยังมีการร่วมกิจกรรมกันอย่างสนุกสนานตีเนียนกับเพื่อนๆ โดยเพื่อนๆไม่สงสัยกันแม้แต่นิดเดียว ซึ่งในทุกกิจกรรมนั้น ท่านได้ให้ความตั้งใจกับทุกกิจกรรม ทุ่มเทอย่างไม่ย่อท้อ แม้ร่างกายท่านจะไม่ไหว แต่ก็เออให้ความร่วมมือกันทุกครั้ง จนได้รับความประทับใจจากน้องๆที่ยังไม่รู้ ก็อยู่กันไป ช่วงดึกเซอร์ไพรส์ยิ่งกว่ากับกิจกรรมรอบกองไฟ ปลอมตัวเป็นชนเผ่าซูลูเต้นยับเต้นไม่หยุด ยังอยากเต้นต่อประหนึ่งการสานฝันวัยเด็กของท่าน เต้นและร่วมแสดงละครอีกด้วย จากนั้นก็เปลี่ยนบทบาทจากผู้บริหารเป็นผู้ประสบภัยทำอาหารร่วมกับนักศึกษาใหม่ และอิ่มเอมใจผ่านไปอีกหนึ่งมื้อ ยังไม่พอเปลี่ยนเป็นนักผจญภัยโดดหอสูงกลางบึงมรกตสนุกสุดแล้วล่ะคนเนี้ย ปิดท้ายด้วยการเขียนความประทับใจ แล้วบรรยายให้ซาบซึ้ง บอกถึงความในใจที่มีการมาค่าย แล้วก็มาถึงช่วงเวลาของการเปิดตัวที่จริงแล้วผมคือ คือสร้างความแตกตื่นไปทั่วทั้งรุ่น แล้วไหว้ขอบคุณทั่วสารทิศ แล้วเปิดตัวคู่จิ้นใหม่ประจำสีอย่างเซอร์ไพรส์หลังจากนั้นกล่าวขอบคุณจากใจแล้วรับของที่ระลึกจากครูฝึกไว้ในอ้อมกอด ปิดท้ายกิจกรรมด้วยการผูกข้อไม้ข้อมือ และจับไม้จับมือเพื่อเพิ่มความกระชับเหนียวแน่น และจบด้วยการถ่ายภาพหมู่กันอย่างชื่นใจ ส่วนคลิปต่อไปเป็นยังไงติดตาม